สวัสดีนะครับ ชื่อแบงค์นะครับนพพงศ์คุ้มบุญมีครับ เป็นเจ้าของรถ DEEPAL S07 สีเทาครับ ก่อนหน้านี้ก็ศึกษามาพอสมควรเลยครับ ผมมองหลักๆเลยคือ 1 เรื่องของเทคโนโลยีความคุ้มค่า วันนี้เราจ่ายไปเรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าที่ได้มันกลับมา ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ครับเรามีการมองรถกลุ่มไฮบริดไว้ แต่ปรากฏว่ามีฉางอันเข้ามาพอดี แล้วเรารู้สึกว่าความคุ้มค่าขนาดราคา ดูแล้วว่าฉางอัน Deepal เนี่ยคุ้มค่ากว่า ก็เลยตัดสินใจเลือกครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ในกรุงเทพค่อนข้างเยอะ วันหนึ่งบางทีวิ่งเป็นร้อยโลเลยก็มี เคยเอาออกไปต่างจังหวัด ซึ่งการขับขี่ระหว่างไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็สมรรถนะดีด้วย แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆ ในรถเนี่ยก็ดีมากๆเลยครับ แนะนำเลยครับว่าใครที่กำลังมองหาพาหนะคู่ใจสักคันหนึ่งละกันที่เรารู้สึกว่าวันนี้มันตอบโจทย์เราทุกอย่างเลย ผมเชื่อว่าคุ้มค่ามากๆ ใครที่กำลังลังเลอยู่ครับ มาชมตัวจริง แล้วคุณจะเลือกถูกครับ